สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 15:05 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำพระภิกษุและฆราวาสเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาดังนี้ 1. พระครูปลัดสุริยันจันทวันโนเจ้าอาวาสวัดป่าฉัพพนรังสีอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยพระภิกษุและฆราวาสเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน 2. นายสิทธิรัตน์วัชราภรณ์กรรมการผู้จัดการบริษัทลิกซิลวอเตอร์เทคโนโลยีประเทศไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดนิทรรศการและการจำหน่ายผลงานศิลปะ Life is Art และเงินสมทบจากบริษัท พระครูพิสารธรรมโกศลเจ้าอาวาสวัดปราสาทวารีอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์และฆราวาสเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าไหมและเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุขกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสนำนายอภิรักษ์ไทยพัฒนกุลกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายเสื้อเราจะทำแบบในหลวงเพื่อสมทบทุนมูลนิธิพระดาบส พลโทนายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วการ รองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ดังนี้ 1. นายประกิตประจนปัจจนึกรองประธานกรรมการมูลนิธิพิทักษ์ประชาชาติและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน 2. คณะผู้บริหารศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานไบเทคฮาฟมาราธอน 2559 นายจักริด ภาราพันธกุล อธิบดีกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังนำข้าราชการกรมธนารักษ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจำหน่ายบัตรเข้าชมศาลาเครื่องราชอิสริยยศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญกษาปณ์ประจำปีงบประมาณ 2559 เพื่อสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์สุวิทย์เตีย รองอธิการบดีอาวุโสมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนำคณะกรรมการจัดงานโครงการปั่นจักรยานทางไกลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดทำโครงการโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์สิทธิวัฒน์เลิศสิริคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนำอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและเสื้อประดับตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย หม่อมราชวงศ์ปรียางศรีวัฒนคุณผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยฝ่ายการจัดหารายได้นำนางนิพารัศมีดาราประธานจัดการแข่งขันแรลลี่การกุศลรวมใจให้กาชาดครั้งที่ 15 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดการแข่งขันเพื่อสมทบทุนศูนย์ปฏิบัติการโรคทางสมองโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และในโอกาสนี้ผู้ชนะการแข่งขันเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลด้วย นายสมเจต หมู่สิริเลิศประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารธนชาตจำกัดมหาชนนำคณะกรรมการร้านธนาคารธนชาตจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2558 ถึง 2559 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสมชายพิสิทธิ์กุลสุนทรเลขาธิการมูลนิธิเพื่อกองทุนโครงการเกษตรอาหารกลางวันในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนายทรงพรจันเทศประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นดอกผลจากการดำเนินงานของมูลนิธิประจำปี 2558 เพื่อสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นายพรชัยจุฑามาศผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านวิชาการเกษตรทรงคุณวุฒิรองผู้อำนวยการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำนักพระราชวังนำคณะผู้บริหารบริษัทไทยนิวส์เน็ตเวิร์ก TNN 24 และผู้บริหารในเครือบริษัท True Vision จำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายวิดิทัศน์ 60 พรรษาเจ้าฟ้านักอนุรักษ์เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัยเพื่อพระราชทานแก่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำหรับมอบให้แก่หน่วยงานที่ปฏิบัติงานสนองพระราชดำริต่อไป นายเกชาศักดิ์สมบูรณ์ประธานมูลนิธิเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนำคณะกรรมการจัดงานแข่งขันกอล์ฟการกุศลต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายชัชวาลสุพัชยานนท์กงสุลกิตติมศักดิ์แห่งราชอาณาจักรสวีเดนประจำเมืองพัทยานำนายเลียวคีนบูลผู้จัดการทั่วไปโรงแรมดุสิตธานีพัทยาจังหวัดชลบุรีและผู้แทนพนักงานบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายตุลวงศ์สุภสวัสดิ์ประธานโครงการแบรนด์พลังเพื่อเลือดใหม่ 2558 บริษัทเซเดบอสประเทศไทยจำกัดนำคณะกรรมการจัดทำโครงการเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโลหิตที่ได้รับบริจาคจากโครงการและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย และในโอกาสนี้ผู้ชนะการประกวดสื่อวิดีทัศน์คลิปรณรงค์บริจาคโลหิตและสื่อภาพนิ่งรณรงค์บริจาคโลหิตชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลด้วย
4ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษอภิสิทธิ์ สัตนานนท์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือ
นายยันยงประเทืองวงศ์ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทและผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเคมีออสโมโคสเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายปุ๋ยเคมีสูตร 13 13 13 เพื่อทรงใช้ในโครงการส่วนพระองค์และพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นายตันฮาร์กเลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท AIA จำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัท AIA จำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นางกัลยาสุอมรรัตนกุลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบกองทุนพัฒนาอาคารมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์ นางเพิ่มสุขนิติสิงห์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสิ่งของดังนี้ 1. ผ้ามัดหมี่ยาว 36 เมตรทอด้วยลาย 18 ลายซึ่งส่วนใหญ่เป็นลายโบราณแบบของอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นทอโดยนายทองสุขจันทวงศ์อายุ 80 ปี 2. เนื้อเงินสำหรับพระราชทานแก่โครงการเครื่องเงินชาวเขาตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน ครอบครัวรุ่งรัชตะวานิชบริษัทดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่จำกัดอำเภอปัวจังหวัดน่านเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเนื้อเงินสำหรับทำเป็นเครื่องประดับเงินชุดแต่งงานแบบดั้งเดิมของชนเผ่าเมียนหรือเย้าจังหวัดน่านเพื่อพระราชทานเป็นชิ้นงานอนุรักษ์ที่เป็นต้นแบบซึ่งเป็นฝีมือของนายจันต้องรุ่งรัชตะวานิชรวมทั้งเอกสารวิชาการและสื่อการเรียนการสอนเพื่อพระราชทานแก่โครงการเครื่องเงินชาวเขาตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน คุณหญิงชัชนีจาติกวณิชและนายกอบชัยซอโสธิกุลรองประธานกรรมการมูลนิธิทานน้ำใจและคณะนำผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกจากมูลนิธิให้ได้รับรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ในโครงการเชิดชูเกียรติสถานศึกษาที่สร้างคนดีให้สังคมด้วยการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาประจำปีการศึกษา 2558 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลดังกล่าว
รางวัลเกียรติคุณสัญญธรรมโรงเรียนพระมารดานิจานุเคราะห์
คุณหญิงพวงรัตน์วิเวกานนท์ประธานที่ปรึกษาสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทยนำคณะกรรมการบริหารและคณะอนุกรรมการสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทยผู้บริหารและรองผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นระดับประถมศึกษาประจำปี 2556 ถึง 2558 กับผู้สนับสนุนสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มเกียรติคุณอักษรพระนามาภิไธยสธ.และในโอกาสนี้คณะกรรมการสมาคมและผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาทุนมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมทุนสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทยและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา 16:06 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอัมพลเสนานรงค์ประธานกรรมการแผนกเกษตรศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์วุฒิชัยกปิลการกรรมการแผนกเกษตรศาสตร์และผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชัยวรชนะนันท์หัวหน้าภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำนายเกริกไกรสงอินผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกเกษตรศาสตร์ประจำปี 2559 ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและเอกสาขาชีววิทยาและการจัดการประมงมุ่งเน้นด้านการจัดการเกี่ยวกับการลดสัตว์น้ำพลอยได้การจัดการกับประมงผิดกฎหมายและไร้การควบคุมณมหาวิทยาลัยเจมส์คุกเครือรัฐออสเตรเลียเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อกราบถวายบังคมลา
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเปิดนิทรรศการภาพเขียน Paint the Brightest Light ครั้งที่ 4 วันนี้เวลา 15:33 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังศูนย์การค้าสยามพารากอนทรงเปิดนิทรรศการภาพเขียน Paint the Brightest Light ครั้งที่ 4 ซึ่งมูลนิธิสถาบันแสงสว่างในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศได้มอบภาพเขียนจำนวน 131 ภาพมาจัดแสดงและจำหน่ายถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้เพื่อหารายได้สมทบทุนการก่อสร้างอาคารเรียนถาวรสำหรับเด็กพิเศษของมูลนิธิ อาทิ ดาวน์ซินโดรม บกพร่องทางสติปัญญา บกพร่องทางการเคลื่อนไหว และบกพร่องทางอารมณ์ ตั้งแต่ปฐมวัยจนถึงวัยผู้ใหญ่ สำหรับมูลนิธิสถาบันแสงสว่างตั้งขึ้นเมื่อปี 2522 เป็นองค์กรที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของผู้ปกครอง รวมถึงคณะผู้ก่อตั้ง เพื่อพัฒนาเยาวชนที่มีความต้องการพิเศษทุกประเภท ให้เติบโตเป็นพลเมืองดีของสังคม และสามารถพึ่งพาตนเองได้ อีกทั้งเป็นการลดภาระให้กับครอบครัวและสังคม โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงรับมูลนิธิไว้ในพระอุปถัมภ์เมื่อปี 2556 และในปี 2558 ได้ประทานทรัพย์ส่วนพระองค์ สนับสนุนการจัดสร้างอาคารเรียนแห่งใหม่ ปัจจุบันมีนักเรียนพิเศษอยู่ในความดูแล 1,500 คน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณเจรัตนตั้งตระกูลและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ